เสาร์นี้มีที่เที่ยวกันหรือยัง ถ้ายังจอร์จมีแนะนำ ชวนเลยไปเจอนั่นเจอนี่กันที่หาด300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปเหยียบผืนทรายจ่ายตลาดกันที่ตลาดลงเล แม้วันที่จอร์จไปเยือนหาดทรายจะเปื้อนไปด้วยเมฆฝน แต่พระพิรุณก็ไม่อาจบดบังทัศนียภาพของทะเลที่มีภูเขาเล็กๆ แต่รูปร่างแปลกตาเป็นฉากหลัง ไม่บอกก็คงรู้นะครับ ภาพเช่นนี้หาไม่ได้จากที่อื่น แต่หาได้ที่300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และนอกจากชายทะเลเปื้อนฝนแล้ว วันนี้ยังมีตลาดที่รวมเอาอาหารหลากชนิด มาให้ลองชิมกันด้วย อิ่มเอมกันเลยครับ
วันนี้ผมพามาที่ตลาดนะครับที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ตลาดแห่งนี้ชื่อว่าตลาดลงเลนะครับ ตั้งอยู่ริมทะเลเลยครับ ริมทะเลหาด300ยอดนะครับ อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ตลาดลงเลเขาเปิดครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 ครับ เป้าหมายหลักเลยคือสร้างจุดเช็คอินแห่งใหม่ให้กับอำเภอ300ยอด เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ เขาอาศัยความสวยงามของชายหาดเป็นจุดดึงดูดคนเข้าพื้นที่ และใช้เม็ดทรายที่ละเอียด เหยียบแล้วนุ่มเท้าเป็นที่ตั้งซุ้ม มีอาหารหลากเมนูให้ได้เลือกชิมกัน ผัดไทย ข้าวหมก กุ้งอบวุ้นเส้น ราคาหลักสิบ ดูจะได้รับความสนใจจากผู้มาเยือนมากเป็นพิเศษ หลายร้านต้องรอคิว เช่นร้านนี้ ไปดูกันครับทุกคน
ค่ะพี่ประมาณ 5 นาทีค่ะพี่
ที่แท้ปลาหมึกสดเสียบไม้ เล็กสุดไม้ละ10 บาทครับ มื้อหนักหน่อยก็ต้องนี่แหละครับ หมูหันที่หันกันสดๆริมทะเล ท้าทายคลื่นลมกันเลยทีเดียว หรือนี่ครับห่อหมกย่าง ยำหลากชนิด ส้มตำก็มี กับแกล้มก็เยอะ ขนมไทยก็มาก ผลไม้ก็มีให้เลือกครบครัน พอได้สิ่งที่อยากกินก็หาทำเลล้อมวงกันได้เลยครับ จะใช้โต๊ะใช้เสื่อ หรือใช้อะไรก็แล้วแต่ นั่งได้ทุกพื้นที่ ไม่มีเรียกเก็บค่าโน่นค่านี่ให้รำคาญใจ เหมือนกับชายทะเลจังหวัดอื่นครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบลิ้มรสอาหาร แต่ชอบเสพธรรมชาติ ก็สัมผัสบรรยากาศชายทะเลอ่าวไทยกันได้อย่างเต็มปอด บอกเลย น้ำทะเลที่นี่สวยมาก และไม่มีหินเอเลี่ยนจากการทำเขื่อน ให้ต้องคอยพะว้าพะวงว่าจะถูกหินตำเท้าหรือเปล่า ส่วนเกาะเล็กๆที่ผู้มาเยือนนิยมใช้เป็นฉากหลังในภาพถ่าย เขาเรียกว่าเกาะนมสาวครับ ทำไมเขาเรียกว่าเกาะนมสาว คงไม่ยากเกินคาดเดาของบรรดาหนุ่มๆนะครับ อาหารหลักสิบ วิวหลักร้อยล้านพันล้านเช่นนี้ เท่าที่จอร์จเจอมา การันตีให้เลยครับ ตลาดลงเลเขาเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร แต่อย่าลืมนะครับ ตลาดลงเลมีเฉพาะวันเสาร์ ตลาดเปิด 4 โมงเย็นไปถึงราวๆ 4 ทุ่มครับ วันอื่นไม่มีตลาดนะครับ บอกกันก่อนเดี๋ยวจะมาเสียเที่ยว